สุรวดีจ้ะ พี่ขอสาบาน ว่าจะไม่มีใครมาพรากความรักของเราทั้งสองไปได้ นอกเสียจาก ความตายเท่านั้น รู้ไหม ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณเท่าฟ้า มีฟ้าเหมือนกันเห็นไหม ถึงมีคู่แข่ง ก็รักคุณมากกว่า เพราะศรัทธา ใจปรารถนา เพียงคุณ
ถึง เวลา จะบอกว่า รักจริง รักจริง
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนโอเค
ใจ ได้ แอบอุ่น มีเพียงคน
ถ่ายไปลงเว็บที
คนเดียวไม่เกี่ยวข้องใคร
ถึง
เมื่อกี้ร้องอย่างนี้ก็ดีแล้วแหละ
แน่นอนเสียนัก
ฉัน
มี คุณแล้วพี่ขอ มีใหม่ เพราะใจ มอบให้เธอครอง
ถึง เวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณให้ส
รอวัน ร่วมหอเคียงห้อง เราสองรวมเป็นหนึ่งรักซึ้งใจ
เมื่อกี้ทำไมเราไม่ร้องเพลงนี้นะ
นึกไม่ถึง
ไม่ไม่งั้นก็น่ารักไปแล้ว
นึกไม่ถึง ถ้านึกถึงร้องไปแล้วเพลงเนี้ย คิดถึงอดีตเนาะ อดีตเคยเป็นนางเ
พูดไม่อายปาก
หนึ่งแน่นอนเสียงนั้น
ฉัน
มีเธอแล้วมีของมีไหม เพราะใจ มอบให้เธอครอง
ถึงเวลา จะบอกว่า รักคุณ รักคุณ รักคุณให้สม
รอวันร่วมหอเพียงห้อง เราสองรวมเป็นหนึ่งรักซึ้งใจ
รวมเป็นหนึ่ง
และแล้วเขาก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน
นะ
มีลูกด้วยกันสองคนชื่อวันนีและวีนานี่คือที่มาของท้องเรื่องศึกสายเลือด
อะไร ฉันไม่ได้ไปไหนเลย
เหรอ
โอ้โหภาพไอ้ต๊อกเมื่อคืนนี้เชียว สิบดีจ๋าพี่อยากให้โลกหยุดหมุนเพียงเท่านี้
ทำไมล่ะ
เราสองคนจะได้ไม่ต้องจากกันไปไหนไง
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เพราะวันนี้พี่ได้รับ อีเมลจากพ่อ พ่อเขาบีบีมาบอก
ทันสมัย
จริงเหรอ
เออพ่อจะกลับจากแคลิฟอร์เนียวันนี้ให้พี่ไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อีเมล ไม่ใช่มั้ง
ให้ไปรับ
กลับจากลิกลับจากลิเบียเปล่า
สุรัตน์
ไม่ใช่พ่ออยู่แคลิฟอร์เนีย
สุรัตน์วดีก็เช่นเดียวกัน
พ่อไปทำไร่ส้มอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
ไปทำไร่ส้ม
อ๋อ
อืม
นี่ถ้าหากกลับมาต้องเอาส้มมาให้กินบ้างนะ
แน่นอนเลยแล้วสุรบดีอ่ะ
สุรัตน์วดีก็ต้องกลับเมืองเช่นเดียวกัน
อยู่เมืองเหรอ
คือว่า
เมือง
คือจะกลับเมืองกาญนะจ๊ะ
อ๋ออยู่เมืองกาญ
เป็นเมืองเก่า
จ้ะ
ไปแก่งเซียน
ทำอะไรที่เมืองกาญน่ะ
แก่งเซียน
พ่อเนี่ย
ไปลมมันพัดบ้านแกสิแกเพี้ย
พ่อเขาปลูกไร่อ้อยเอาไว้
เหรอ
ใช่
โอ้ตอนนี้เปิดหีบแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
ดีเหมือนกัน เห็นว่าจะไปรับพ่อที่สนามบินเรียบร้อยแล้วจะไปตามหาสุรัตน์วดีที่เมืองกาญจะไปช่วยสุรัตน์วดีตัดอ้อย
ถ้ามีโอกาสเราคงจะได้พบกัน
โถสุรวดีเป็นตัดอ้อยนี่เอง
จ้า
เด้ง
จ๋า
พี่จะไปอียิปต์ไปก่อนนะอีสัตว์
โอ้โห
เมื่อคราพาจับมา เออ เออเออ อาชา เออ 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 ขอ อาก่อน